สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาร่วมกิจกรรมของ BMW ประเทศไทยเพราะตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 17 กรกฎาคมนี้นะครับ BMW ประเทศไทยได้จัดงาน BMW Premium Selection Festival นะครับหรือว่างานแสดงรถมือ 2 นั่นเองในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับรถมือ 2 มีความสำคัญอย่างมากในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้ที่ต้องการใช้รถยนต์ที่คุณภาพดีและราคาจับต้องได้ BMW ได้จัดงานนี้ขึ้นมานะครับเพื่อตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าที่ต้องการรถมือ 2 สภาพดีๆและเขาจัดขึ้นที่ทุก dealer ของ BMW ด้วยนะแต่วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ millennium auto นะครับสาขาลาดพร้าวเพราะที่นี่เขาบอกว่ามีรถมือ 2 สภาพนางฟ้าเยอะแยะไปหมดเลยของ BMW เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่ารถเด่นๆสภาพนางฟ้าที่ millennium auto เขาเตรียมไว้นั่นน่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะต้องขอไปเจอกับน้องคนหนึ่งครับที่เขาจะพาเราชมครับผม และนี่ครับที่อยู่ด้านข้างผมคือหนึ่งในรถพระเอกของงานนี้เลยนะที่ millennium auto เขาเตรียมไว้ให้คุณนะครับคันนี้ครับนี่คือ 330e และคนที่จะมาบอกในรายละเอียดของเรานะครับ
สวัสดีครับ ผมนิวนะครับ sales consultant จาก BMW Millennium Auto ครับผม
น้องนิวครับรถคันนี้
ครับผม
330e ผมเห็นสเปคคร่าวๆมาวิ่งไปกี่โลนะ
คันนี้นะครับ 330e M Sport คันนี้นะครับ สีดำเลขไมล์เพียง 13 กิโลเมตรครับพี่เต้ย
วิ่งไป 13 กิโลเหมือนไม่ได้วิ่งเลย
ใช่ครับ เป็นรถ demo ครับ เป็นรถผู้บริหารใช้
อ๋อ
แต่ก็คือเราเอามาลดราคาพิเศษสำหรับลูกค้าในงานนี้
วิ่ง 13 โล
ราคาอยู่ที่ 2,550,000 บาทครับ
ราคาเต็มอยู่เท่าไหร่ครับ
2,879,000 ครับ
หายไป 300,000 วิ่งไปแค่
ใช่ครับ 13 กิโลเมตร
13 กิโลหายไป 300,000 ประกันยังไงครับเดินยังไง
warranty start เดือนพฤศจิกาปี 2020 ครับ
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็วารันตีเดินมาประมาณครึ่งปี
ใช่ครับ
ยังเหลือยาวๆยังเหลืออีก 4 ปีครึ่งแต่คุณ
4 ปีครึ่ง ครับผม
save ตังค์ 300,000 บาทสภาพไม่ต้องสืบเพราะวิ่งแค่ 13 กิโลเดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้เห็นว่าภายในของเจ้ารถคันนี้เนี่ยเนียบแค่ไหนแต่บอกมีกี่คันเนี่ยสภาพนี้
ใช่ครับ ถ้าคันนี้พิเศษสำหรับงานวันนี้คือมี 1 คันครับ
คันเดียวนะ
ใช่ครับ ก็คือถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถ
รีบนะ
สั่งจองได้เลยนะครับ มีคันเดียวเท่านั้น
ติดต่อเข้ามา มีคันเดียวด้วย
ใช่ครับ
ที่วิ่งน้อยๆแบบนี้
ใช่ครับ
หายไป 300,000 330e และ M Sport ด้วยตัวแต่ง
ใช่ครับ
M ด้วยและที่อยู่ถัดออกไปเป็นไงบ้างครับน้องนิว
ถ้าคันนี้นะครับจะเป็นซีรีส์5ครับ 520D M Sport เป็นตัว PLCI
ตัวก่อน LCI
ใช่ครับ ราคาเหลือเพียง 2,750,000 บาทครับ
2.7 ล้านเหรอ
ใช่ครับ
วิ่งไปเท่าไหร่ครับ
คันนี้วิ่งไปอยู่ประมาณ 10,000 กิโลครับ
วิ่ง10,000 โลโหแต่หายไปหลายตังค์เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
โอ้โหสภาพยังกิฟอยู่เลยอ่ะอันนี้ก็เป็นรถผู้บริหารเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเลยตัวนี้ประกันรันไปเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ถ้าคันนี้นะครับ BSI Start ไปเมื่อเดือน 12 ปี 2018
ปี 18อ๋อโอเค
ใช่ครับ เหลือประมาณ 3 ปี
3 ปี
ใช่ครับ
นะครับยังเหลือประกันอีก3 ปีเออสวยดีเฮ้
แถมแคมเปญพิเศษในงานนะครับ ตัวนี้ก็คือเรามีอัปเกรดในเรื่องของ Extended Warranty ให้ลูกค้าเพิ่มอีก 2 ปี 20,000 โลครับ
อ๋อเหรออ๋อมีประกันเพิ่มให้ด้วยอันนี้เป็นเฉพาะของมิลเลนเนียมหรือว่าจะเป็นของรวมเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นของ Millennium ที่เราทำในเรื่องของแคมเปญ้พิเศษให้สำหรับลูกค้าครับ
โอ งานกิจกรรมเนี่ยก็เป็นกิจกรรมรวมแต่ว่าแคมเปญแล้วแต่
ใช่ครับ
dealer ก็คือมิลเลนเนียมในอันนี้ให้ขยาย warranty ออกไป2 ปี
2 ปี 20,000 โลครับ
20,000 โล
ใช่ครับ
ใช้ได้ใช้ได้รถพระเอกหรือว่ารถที่เราเตรียมมานะครับของมิลเลนเนียมนี่มีประมาณกี่คันนะครับ
รวมๆแล้วงานที่จัดทั้งหมดนะครับมีที่ลาดพร้าวที่สาขาพระราม
ครับ
4 แล้วก็เอสแควร์นะครับรวมๆรถเนี่ยประมาณ 100 คัน
ก็คือ ครบแล้วดิ 100 คัน
ใช่ครับ
เอสแควร์เป็นลานใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเป็นลานตรงนั้นรถในแต่ละที่แตกต่างกันยังไงไหมครับ
ก็จะมีคละรุ่นกันครับว่ารุ่นสาขานี้มีรุ่นอะไรบ้างสำหรับสาขาลาดพร้าวนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว X1 ที่เป็น X1 LCI
LCI ด้วย
ใช่ครับ X1 ตัวใหม่ของเราเลย
ตัวใหม่เนี่ยนะ
ใช่ครับ
มาเป็นมือสองแล้วเหรอ
ใช่ครับ ราคาพิเศษด้วยคันนี้เลยครับ
มีให้ดูไหม อ่าอยู่ใกล้มือพอดีเลยนี่คือตัวโฉมปัจจุบัน
ใช่ครับ
LCI คือปรับโฉมพิเศษแล้วปรับหน้าใหม่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ราคายังไงเนี่ยจ๊ะ
ถ้ารุ่นนี้นะครับ X1 20D เป็นตัว X-Line ชุดแต่ง X-Line
X Line ด้วย
นะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 2,190,000 เท่านั้น
เฮ้ยลงมาเยอะจัง
ถ้าปกติถ้าเป็นที่อื่นตอนนี้ยังไม่น่าจะมีรถ LCI ลงมาขาย แต่สำหรับ
ค
Millennium Auto เราเอาลงมาแล้วครับ
ือต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่าตัว LCI เนี่ยในรุ่นปรับโฉมพิเศษเนี่ยมันยังไม่เป็นมือ 2 แต่ที่ Millennium เนี่ยมีมือ 2 มาให้แล้วนะครับราคาก็ลงมา
ใช่ครับ 2,190,000 ราคาเต็มอยู่ที่
2.2 ล้าน
2,439,000 ครับ
ก็หายมาประมาณ 200,000 กว่านะครับวิ่งไปเยอะไหมครับตัว LCI
ใช่ครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ 8,000 กิโลครับ
8,000 โลยังไม่ถึง 10,000 โลประกันรันไปเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ประกันรันไปอยู่ที่ 4 เดือนครับ
4 เดือนเอง
ใช่ครับ
โหเหลือๆอันนี้เหลือเฟือเหลือเฟืออันนี้เป็นโฉมใหม่แล้วด้วยเป็นโฉมปัจจุบันเป็นมือ2แล้วเข้าใจง่ายเป็นมือ2แต่คือสภาพยังกริบๆอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอดูข้างในหน่อยดีกว่า
ได้เลยครับ
หุยเนี้ยมากเลยท่านผู้ชม2.2 ล้านนะครับประกันรันไปแค่4 เดือนโอเคมากโอเคมากโอ้ถือว่าหายากนะครับท่านผู้ชมครับที่เป็นโฉมปัจจุบันและราคาเป็นมือ2ราคาหายไป 300,000
ใช่ครับ แถม warranty เพิ่งจะเดินไปแค่
ประกัน 4 เดือนเองอะ
4 เดือนเอง
โอ้
ใช่ครับ
โอเคมากๆและพวกนี้ก็อยู่ใน
คันนี้ก็จะเป็น X1 LCI เหมือนกัน แต่จะเป็นชุดแต่ง M Sport
ตัวนี้ M ตัวนั้น
ใช่ครับ
X Line ตัวนี้มาเป็น M
ใช่ครับมีทั้ง 2 รุ่นให้ลูกค้าเลือกได้เลยครับ
แต่ราคาก็ 235 นะครับ
ใช่ครับราคาจะขยับขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเป็นรุ่น M Sport ครับผม
M อ่าฮะโห โอเคอ่ะได้หน้านี้ก็คุ้มแล้วนะอันนี้วิ่งมาหมื่น
ใช่ครับ
นะครับกลมๆวิ่งมาหมื่นประกันรันไปเมื่อปลายปีที่แล้วก็5
ใช่
เดือน
ใช่ครับ ก็ราคาหายไปประมาณ 300,000 บาท
ผมว่าผมชอบในความเป็น Premium Selection ของ BMW เขานะครับท่านผู้ชมเพราะว่า 1 คือประกันรันไปไม่นาน
ใช่ครับ
นะครับแล้วสภาพรถเนี่ยมันยังกริบๆอยู่แหละเพราะว่าก็ต้องผ่านขั้นตอนการตรวจเช็คสภาพทุกอย่างก่อนจะมาเป็น Premium Selection อยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคือ
ใช่ครับ
เวลาจดทะเบียนอ่ะคุณเป็นมือหนึ่งนะคุณ
เงื่อนไขทุกอย่างเป็นป้ายแดงเหมือนกันครับ ดอกเบี้ยป้ายแดง แล้วก็ในเรื่องของการจดทะเบียนก็เป็นลูกค้าเป็นท่านแรกที่จดทะเบียนในเล่ม
อ่าฮะ เป็นเจ้าของแรกใช่ไหมนี่แหละมันทำให้เวลาคุณไปต่อมือสองที่จะขายต่อจากคุณเองเนี่ยเฮ้ยราคามันไม่ลงเยอะนะครับผ่านจากมือเราไปแล้วราคาไม่ลงเยอะไม่ใช่เป็นมือสามมือสี่เพราะเราเป็นมือหนึ่ง
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ยังเป็นดอกเบี้ยป้ายแดงเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว
คันนี้ครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังค่อนข้างหากันค่อนข้างเยอะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น
X5
X5 X-Drive 45e ครับ เป็นรุ่น Plug-in Hybrid
Plug-in Hybrid ด้วยโอ้หายากนะเพราะมันยังอยู่ในตลาดไม่เยอะเท่าไหร่ราคาค่าตัวเป็นไงครับตัวนี้
ใช่ครับ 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 ราคาคันนี้เหลือเพียง 4,550,000 บาทครับ
455 จากราคาตั้ง
5 ล้าน
5 ล้านเหลือ4 ล้าน 5วิ่งไปเยอะไปจ้าคันนี้
คันนี้วิ่งไปอยู่ที่ 8,000 กิโลเมตรครับ
โอ้ยวิ่งไม่ถึงหมื่นอะราคาหายเพียบเลยอะ
ใช่ครับ
อย่าบอกว่าราคาหายเดี๋ยวเขาก็ว่าเลยอีกเขาเรียกว่าราคาลงมาจับต้องง่ายขึ้น
ใช่ครับ เป็นราคาพิเศษ
เพราะว่าวิ่งไปไม่ถึงหมื่นโลประกันรันไป
ใช่ครับ warranty อยู่ที่ปี 2020 ครับ เดือน 11
เดือน 11 ก็ประมาณครึ่งปี
ครับ ใช่ครับ
ประกันรันไปครึ่งปีโอ้ยแต่มันคุ้มโหถ้าใครอยากได้รถใหญ่ๆนะมี plug-in ด้วยแรงด้วยนะครับตัวนี้โหเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆโหแล้วราคาจับต้องง่ายสาขาลาดพร้าวเนี่ยครับเรามีโชว์เราโชว์ตรงไหนบ้างอะครับรถที่เวลาลูกค้าอยากจะมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ราคา ครับ ก็ถ้าด้านขวานะครับ จะเป็นในเรื่องของรถใหม่ของเรานะครับแล้วก็
รถใหม่นี่คือโชว์รูมปกติ
ใช่ครับ
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของรถ demo ที่เรามาจัดโชว์นะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นรอบตึกใหม่ของเราก็คือตึก MGC เอเชียของเรา
ตึกนี้นี่คือสำนักงานใหญ่ของมิลเลนเนียมเขา
ใช่ครับ MGC เลยครับ ใช่
นะครับ
ก็จะจอดรอบตึกเลยใช่ครับ
โอ้ยนี่เลอะเลยนี่เดินลากไปนี่เลย
ใช่ครับ แล้วก็รวมถึงชั้น 2 ของตึกนี้ด้วย
โอ้ยเยอะมากนะท่านผู้ชม นี่เยอะมากๆนะสีน้ำเงินนี้
ใช่ คันนี้เป็นซีรีส์ 5 ตัว LCI แล้ว
ตัว LCI ด้วยเห็นไหมตัวนี้3.2
เห็นไหมครับ ก็จะมี
ล้านเองอ่ะ
ใช่ครับ ก็ลดลงมาประมาณ 400,000 กว่าบาท
นี่เดี๋ยวผมขอดูวิ่งหมื่นโลเองอ่ะประกันโอ้ยประกันไปเมื่อ มกราเองอ่ะ
ใช่ครับผ่านไป6เดือนครับผมก็จะเหลืออยู่อีก4ปีครึ่ง
โห กริปเลยอ่ะสวยสวยสวย
แล้วเป็นสีน้ำเงินด้วยใช่ครับ
สีน้ำเงินด้วย สีน้ำเงินหายากด้วยนะครับคือและของเขานะครับที่โชว์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าอยู่รายรอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตึกนะและถ้าฝนตกแบบนี้นะไม่ต้องห่วงนะเขามีที่
ชั้น2 ด้วยครับใช่ครับ
ชั้น 2ให้ด้วยเดี๋ยวเราไปชมดีกว่าว่าชั้น2เนี่ยเขาโชว์รถอะไรบ้างและมีตัวไหนที่น่าสนใจมากแต่ตัวนี้เฮ้ยผมชอบตั้งแต่ X5 แล้วนะ
ใช่ครับลูกค้าถามหาหลายท่านครับ
โหราคาดีมาก
X5 เพราะว่าในรถใหม่เองตอนนี้
อ่าฮะ ครับ
X5 ก็ รถยังไม่ค่อยมี
มันไม่มีอ่ะมันไม่มีมาในตลาดนะครับโหนี่มาแบบใช้ได้เลย
ใช่ ใช่
โอ้
นี่ครับ X1 LCI หมดเลย
เป็น LCI หมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
LCI เรามีให้เลือกกี่สีอ่ะที่เป็น X1 นะ
X1 จะณปัจจุบันที่เป็นตัวรถ
ครับ
Premium Selection จะมี2สีครับขาวกับดำ
ครับ สองสีขาวกับดำเฮ้ยมีไหมเนี่ยจมูกโตมีไหมเนี่ย
ใช่ครับ คันนี้ไม่มีครับ
โถ่
<laughs> คันนี้รถเตรียมส่งมอบลูกค้าครับ
นึกว่ามีจมูกโตมาแล้วนะซีรีส์ 4เดี๋ยวเราขึ้นไปชมที่ชั้น2นะครับ
<laughs> รถใหม่ครับ ได้ครับ
ไปดูซิว่าที่ millennium auto เนี่ยเขาเตรียมรถมือ2สภาพนางฟ้าให้คุณดูอีกกี่คันครับเชิญครับ
ได้ เชิญด้านบนครับ
นี่ครับเราขึ้นลิฟต์ไปเลย ชั้น2ครับ และบนชั้น2นะครับท่านผู้ชมครับมีรถพระเอกหลายคันเลยนี่คือหนึ่งในพระเอกของชั้น2ด้วย BMW Z4
ใช่ครับ Z4 M40i ครับคันนี้
M40i ด้วย
ใช่ครับเป็นตัว
นะครับ
แรงของเราเลย
นำเข้านะดูสภาพท่านผู้ชมยังไม่พูดถึงราคาดูสภาพก่อนกริบมากนะครับ โอ้สวยๆนะครับ ยังคงความใหม่อยู่ได้ดีมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยเหมือนกับคุณจะซื้อรถใหม่แล้วอ่ะนะเพราะเจ้า Z4 นี่ผมก็ขับไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับด้วยสมรรถนะด้วยดีไซน์ด้วยบุคลิกและเอกลักษณ์ของเขาเขามีความเป็นตัวตนที่สูงมากๆเปิดประทุนเพื่อนเขาซูปราหลังคาแข็งถ้าคนรักสายลมแสงแดด
คันนี้เลยครับ
Z4 ครับเนาะโอ้ราคาค่าตัว
ราคาคันนี้พิเศษเหลือเพียง 4,490,000 บาทเท่านั้นครับ
หายไป 500,000 นะท่านผู้ชมจากรถมือหนึ่งนะจากรถนำเข้ามือหนึ่งนะครับวิ่งไปแค่
9,000 โลใช่ครับ
9,500 โลนะครับประกันรันไปตั้งแต่เดือน10ปีที่แล้วนะครับก็ประกันยังเหลืออีก4ปีครึ่งสวยๆกลมๆประมาณนั้นโหหายไป 500,000 นะแล้วดูสภาพสิคือกริปหมดเลยอ่ะ
สีดำเบาะแดงนะครับ
สีดำเบาะแดงนะโอ้โห
ใช่ครับ
งามไว้งามไว้นี่เป็นอีกหนึ่งพระเอกเขานะและไม่ได้หมดแค่นี้นะผมขึ้นมาผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีรถแบบเทพๆอยู่อีกหลายตัวเลยนะด้านข้างผมนี่ก็
คันนี้เป็น X5 ครับ X5 40e
ดูสภาพดูความสวยดิท่านผู้ชมคือคลิปจริงๆนะแล้วตัวนี้เป็นเบาะสีเบจด้วยคือเราไม่ค่อยเห็นที่เป็น X5 ที่เป็นเบาะสีเบจนี่นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นสีเบจหรูหราว่ะตัวนี้ดูหรูหราตัวนี้ดูไม่ค่อยดุเท่าไหร่อันนี้วิ่งไปนานยังเนี่ย
คันนี้ก็ปี 2018
โอเคเหลือ3ล้าน
ใช่ครับ
นะครับเหลือ3ล้านตัวนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่าน
ใช่ครับ
ว่าชอบแบบไหนมี 530e ด้วยตัวนี้ก็เป็นซีรีส์5ตัวเก่า
ใช่ครับตัวนี้เป็น 5 ตัวเดิม
นะครับราคาค่าตัวเป็นแค่2ล้านกว่าบาท
ใช่ครับราคาใกล้เคียงกับซีรีส์3เลยครับ
นะแต่นี่เป็นตัวเก่า
<laughs> ได้ขับซีรีส์5แล้ว
ใช่ตัวนี้เป็นโมเดลเก่า
ใช่ครับ
นี่ 530e นะ ครับ M Sport ด้วย
EM Sport ใช่ครับ
มีหลังคา panoramic ด้วยโอ้โหอ้าว1.95 ล้านคันนี้
คันนี้ก็เป็นไฮไลท์ในงานเหมือนกันครับผม
ครับ
ก็คือตัวนี้จะเป็น X1 18D X Line ครับเป็นโฉม PLCI
ชมก่อน
ใช่ครับ
นะชมก่อนราคานั้นอยู่แล้วนะราคาสวยๆร้านก็วิ่งไป
ใช่ครับ
9,000 โลครับท่านผู้ชมประกันรันไว้แต่กุมภาที่ผ่านมานะโหประกันรันไปนิดเดียวเองราคาหายไปตั้งเยอะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ ใหม่กิฟครับ
เว้ย คือผมชอบรถพวกนี้ตัวที่สภาพเขาดีอ่ะคือไม่เคยผิดหวังนะเวลามางานพาท่านผู้ชมมาชมงาน Premium Selection ของ BMW เนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ไม่ผิดหวังกับในเรื่องของคุณภาพรถ
ครับ
คุณภาพการเก็บงาน
ใช่ครับ
คือมันไว้ใจได้
เพราะว่าเราตรวจสอบ360องศาครับก่อนที่เราจะเอามาขายลูกค้าอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ คือต้องเอารถเข้า
ใช่ครับตรงนี้คือ
การตรวจเช็คที่ได้มาตรฐาน
ลูกค้ามั่นใจได้ครับ
นี่อีกตัว ไม่เห็นเขานานแล้วนี่ 630i GT นะ
ใช่ครับ M Sport
M Sport ตัวเนี้ยมันหายไปจากตลาดนานมากนะคือ
ใช่ ใช่ครับ
หลงมาได้อย่างไรนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยผมขับนะท่านผู้ชมครับผมขับขึ้นเหนือนะไปขึ้นไปน่านนะครับบอกได้เลยช่วงล่างโคตรดีเครื่องยนต์ตอบสนองดีมาก
ใช่ครับ ใช่
handling ดีจริงๆนะครับราคาค่าตัวตอนนี้อยู่เท่าไหร่เนี่ย
3,650,000ครับ
เฮ้ย3.6 ล้านเองเหรอ
ใช่ครับราคาลงมาเยอะมากเลยครับแล้วที่ของที่มิลเลนเนียมเราเนี่ยมีให้ลูกค้าเลือกทั้ง3สีเลยนะครับ
เอ้ยครบ
สีดำสีขาวแล้วก็เป็นสีเทาครับผม
ก็คือสีครบ
ใช่ครับลูกค้าสามารถมาเลือกได้เลยครับ
และซีรีส์6นะ ดูดด้วยนะ
ประตู soft close
นี่ เรียกสวยๆ soft close เรียกแบบผมประตูดูด
<laughs>
นี่ดูดิดูสภาพเลย อันนี้ปีเฮ้ยวิ่งไป 12,000 เองอะ
ใช่ครับ
ประกันรันเมื่อเดือน11ปีที่แล้วครับโอ้ยวิ่งน้อยโอ้ยราคาปรับลงมาเยอะมาก 365โหถ้าใครที่ชอบนะผมว่านะ
ใช่ครับ
330G มีซีรีส์3ที่เป็น GT
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มา 6 GT
ใช่ครับ
นะครับเป็นผมนะผมมา 6 GT แทนซีรีส์5นะ
6 <laughs> ใช่ครับ
คือขับมันสนุกกว่าซีรีส์5เยอะเลยอ่ะ
ได้เครื่องเบนซินล้วนนะครับตัวนี้เป็นเบนซินล้วน
โห ขับดีจริงตัวนี้ขับดีแล้วไม่กินน้ำมันด้วย
ใช่ครับ
ผมขับอยู่ที่ประมาณที่ขับไปก็ประมาณ13โลลิตรนะครับที่ใช้งานอยู่แล้วขับโหดด้วยสิ
<laughs>
แล้วนี่เป็น M Sport นะ
ใช่ครับ M Sport
เบรก M นะครับคือไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วอ่ะ โอ้สภาพกิฟดีว่ะ ราคาจับต้องง่ายขึ้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีพระเอกอีกอันหนึ่งที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับซีรีส์3ดีเซลและสีดูนี่คันนี้ สีน้ำเงินในแบบนี้ครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
โอ้โห ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
2,250,000ครับคันนี้
2.2 ล้านแปลว่าวิ่งมาเยอะแล้วสิ
วิ่งอยู่ประมาณ 10,000 โลครับ
ก็ไม่เยอะ
ใช่ครับ
รันประกันไปยังไงครับตัวนี้
ประกันรันไปปีที่แล้วครับก็เหลือประมาณ4 ปี
4 ปี
ใช่ครับ
โอ้เอางี้ดีกว่านะตั้งแต่พาชมงาน BM Premium Selection เนี่ยนะคันนี้ สะเทือนใจผมที่สุดเลยอะ
ได้สีน้ำเงินสี
สีพระเอกเขาด้วยอะ
เอกลักษณ์ของซีรีส์3ด้วย
โห2.2 ล้านอะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุยกับเขาดีกว่านะเขาลดได้อีกป่ะ
<laughs>
เนี่ยครับท่านผู้ชมทำไมผมถึงบอกว่าผมชอบคันนี้พลาสติกจอยังไม่แกะ พลาสติกเบาะอยู่ด้วยคือแล้วดูเนี่ยความเนี้ยบของเขานะมันยังคงความเนี้ยบอยู่เลยอ่ะ ใกล้เคียงกับของใหม่มากๆนะครับราคาหายไปหลายแสนอ่ะ
หายไป400,000 เลยครับ
โอ้โหหายไป400,000ประกันรันไปนิดเดียว
ใช่ครับ
ยังเหลืออีก4 ปีแล้วเป็นดีเซลด้วยคือผมว่าเป็นคน
ใช่ครับ
ค่อนข้างจะ นิยมส่วนตัวกับ
ดีเซลใช่ไหมครับ <laughs> ครับ
เครื่องยนต์ดีเซลของ BMW นะครับ plug-in อะผมเฉยๆนะแต่ดีเซลเนี่ยผมว่ามันอยู่ยงคงกระพันมากโหแล้วดูตัวนี้2.2 ล้านเหรอ
ครับ
ไหนดูซิตัวนี้ไหนเรามาดูในรายละเอียดกันเยอะหน่อยดีกว่าผ่อนยังไงครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ยังไงก็ดาวก็ประมาณ 30%
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับดาวประมาณ 30% เขาบอกว่า
ก็ใช่
ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 23,673 บาทดาว
75 บาท
30% ใช่ไหมก็ดาวประมาณ
ใช่ครับ
600,000 700,000 บาท 650,000 ดาวประมาณ
ใช่ครับใช่ครับ
650,000นะครับตัวนี้กับผ่อนเดือนละ 23,000 โหสถานการณ์แบบนี้ผมว่ารถมือ 2 เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเรานะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครมีกำลังซื้อรถมือหนึ่งไม่มีปัญหาคุณก็ซื้อได้แต่ถ้าใครอยากได้รถมือ 2 ที่สภาพป้ายแดงและจดทะเบียนมือหนึ่งด้วย
มือหนึ่งใช่ครับเงื่อนไขทุกอย่างเป็นมือหนึ่งป้ายแดงหมดเลยใช่ครับ
ดิวทุกอย่างเป็นมือหนึ่งหมดเห็นไหมมันมีทางเลือกที่ save cost เราได้มีทางเลือกที่คุ้มค่ากับสถานการณ์ในวันนี้เศรษฐกิจในวันนี้มันอาจจะเหนื่อยกับบางคนนะครับแต่ถ้าใครต้องการซื้อรถอยู่แล้วอยากจะ
ครับ
save cost ตัวเองลงมาได้รถแบบนี้ประกันยัง run อีกตั้ง4 ปีนะครับคือรถที่มาอยู่ในกลุ่มของ Premium Selection ของ BMW เนี่ยก็ต้องบอกครับว่ารถระยะเวลาเนี่ยเขาดูแลหมดละ
ใช่ครับ
ประกันมันยังเหลืออีกเยอะ4 ปี 5 ปีอยู่กันทั้งนั้นแหละครับมาเลือกดีๆนะครับท่านผู้ชมครับเพราะ choice เขาก็เยอะ
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับราคาขึ้นอยู่กับโชคและดวงด้วยนะ
<laughs>
เพราะอย่างเมื่อกี้ 330e
ใช่ครับ
วิ่ง 13 กิโล
ใช่ครับ
บ้าบอ
<laughs>
รถแทบจะไม่ได้วิ่งเลยนะครับราคาหายไป
ใช่ครับ
400,000 ใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้าใครอยากได้รถมือหนึ่งเป็นผมนะผมกระโดดไปรถมือ
ใช่ครับ
2 ดีกว่ามือ 2 นี่คือในความเข้าใจของเราคือมือ 2 แต่ถ้าทางนิติกรรมต่างๆเป็นมือหนึ่งหมด
ใช่ครับ ใช่
นะครับนี่แหละครับกับงาน BMW Premium Selection Festival นะครับตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 17 กรกฎาคมนี้ใคร สนใจรถมือ 2 BMW สภาพดีๆนะครับเดินไปได้ทุกสาขาทุกโชว์รูมของ BMW นะ Millennium Auto ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของคุณ ที่นี่เขามีรถให้คุณเลือกกว่า 70 คันนะครับ สาขาพระราม 4 สาขาลาดพร้าวที่นี่ที่ A Square หรือถ้าคุณไม่ถูกใจนะครับ หรือว่าถ้าเรายังกลัวในเรื่องของสถานการณ์โควิด เข้าไปเลือกช็อปได้ที่เว็บไซต์นะครับของ BMW นะ เข้าไป Premium Selection เนี่ยครับ เดี๋ยว search ไปขึ้นมาเลย คุณเข้าไปเลือกช็อปได้เลยนะ ออนไลน์ได้เลยว่าคุณชอบรถคันไหนแบบไหนเลือกไป ได้ทั้งออนไลน์ได้ทั้งออฟไลน์ แต่ถ้าอยากมาดูรถมาดูได้ที่นี่นะครับ Millennium Auto ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของคุณ และไม่ต้องกลัวในเรื่องของการทำความสะอาดหรือว่าการระมัดระวังนะ และเขาทำความสะอาดรถทุกคันอยู่แล้ว ลูกค้ามาดูรถคันนี้คันไหนก็ตาม พอหลังจากลูกค้าดูเสร็จ เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดทันทีนะครับในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของความปลอดภัยด้านโควิด ทุกคนให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากๆ เศรษฐกิจยังต้องเดินหน้าต่อไป เรายังต้องขายรถกันต่อไป เรายังต้องใช้รถกันต่อไป มันหยุดไม่ได้ครับท่านผู้ชม แต่เราจะเดินอย่างไร ให้มันเข้ากับสถานการณ์โควิดในวันนี้ ให้เข้ากับสถานการณ์เศรษฐกิจในวันนี้ และรถมือ 2 PREMIUM SELECTION ของ BMW นี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจมากๆวันที่ 10 ถึง 17 กรกฎาคมนี้นะครับ ทาง BMW ประเทศไทยนะครับ จัดงานแบบนี้มาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้รอไปที่งานครั้งหน้านะ เพราะรถดีๆ ไม่ได้มีทุกครั้งนะครับ วันนี้มีให้เห็นแล้ว 13 กิโลก็มีให้เห็นแล้ว ซีรีส์ 6 ก็มีให้เห็นแล้ว เพราะผมทำมาหลายครั้ง บางครั้งเราก็ไม่ได้เจอในรถที่เราอยากได้นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณถูกใจรถไหน รีบจับจองเลยครับ BMW PREMIUM Selection Festival ครับ 10-17 กรกฎาคมนี้ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องนิวนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ๆ แล้วขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมครับ อยากได้รถ BMW สภาพนางฟ้าป้ายแดงงาม ๆ แบบนี้ครับ รีบจับจองครับ แล้วคุณจะรู้ว่าเนื้อคู่ของคุณมีจริง ๆ ครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ